สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับครูพีมนะครับกับวิชาสุขศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับสำหรับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการบาดเจ็บและการปฐมพยาบาลนะครับจัดทำโดยครูพีมนั่นเองครับ ทีนี้นะครับผม เรามาดูกันเลยครับการบาดเจ็บจากการเล่น นะครับซึ่งในวัยนักเรียนเนี่ยก็จะเป็นวัยที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับมีความสนุกสนานและชื่นชอบในการเล่นนะครับในบางครั้งนะครับอาจจะมีการพลั้งพลาดนะครับผมทำให้ได้รับการบาดเจ็บหรือเป็นแผลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหกล้มหรือตกจากเครื่องเล่นนะครับมีวิ่งชนกันเป็นต้น ทีนี้นะครับพอมีการบาดเจ็บแล้วเราก็จะต้องมีการปฐมพยาบาลนะครับสำหรับการปฐมพยาบาลนะผมก็คือการบาดเจ็บที่เกิดจากการเล่นหลายลักษณะนะครับไม่ว่าจะเป็นแผลถลอกแผลฟกช้ำหรือเลือดกำเดาไหลนะครับทีนี้เราควรเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลครับสำหรับรูปแรกที่ขึ้นโชว์ในที่นี้ครับผมก็คือเป็นแผลฟกช้ำหรือโน หรือห่อเลือดนะครับก็คือจะเป็นแผลที่มีเลือดออกอยู่ใต้บริเวณผิวหนังนะครับโดย ไม่มีแผลเปิดออกมานะครับแต่คือในผิวหนังบริเวณนั้นนะครับก็จะมีอาการบวมช้ำและมีอาการสีม่วงหรือเขียวนะครับ ต่อมาครับวิธีการปฐมพยาบาลนะครับขั้นตอนที่1เลยให้ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือผ้าห่อน้ำแข็งนะครับมาประคบบริเวณบาดแผลนะครับประมาณ 15-30 นาทีเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดนะครับรวมถึงให้เลือดมันมีอาการแข็งตัวนะครับแล้วก็2หลังจากที่เกิดอาการนี้ครบ 24 ชั่วโมงก็ให้ใช้ผ้าชุบร้อนหรือ ประคบอุ่นนะครับเพื่อให้เลือดที่แข็งตัวนั้นสลายไปนั่นเองครับผม ต่อดีกว่าครับ อย่างที่2ครับ เป็นบาดแผลจากการเกิดหกล้มและแผลถลอกนะครับผม สำหรับแผลถลอกนี้นะก็เป็นบาดแผลตื้นๆนะครับที่บริเวณที่ผิวหนังนะแล้วก็มีเลือดไหลซึมที่บาดแผลนะครับซึ่ง เกิดจากการพลัดตกหรือหกล้มเกิดขึ้นได้บ่อยๆกับวัยนักเรียนด้วยนะครับวิธีการปฐมพยาบาลนะครับ 1. ล้างบาดแผลนะครับผมหรือล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือนะครับเป็นน้ำเกลือสำหรับล้างแผลนะครับเพื่อล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดแล้วหลังจากนั้นให้ใช้ผ้านะครับผมผ้าสะอาดเช็ดให้เบาๆจนมันแห้ง นะครับ ขั้นตอนที่2ครับให้ใช้ สำลีชุบแอลกอฮอล์นะครับเช็ดรอบๆแผลนะครับอย่าเช็ดตรงบริเวณแผลโดยตรงนะครับเพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ขั้นตอนที่3ครับผมก็คือให้ทายาใส่ที่แผลนะครับก็คือเจ้าโพวิโดนไอโอดีนหรือภาษาชาวบ้านก็คือยาเหลืองยาแดงนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูอย่างที่3กันต่อครับก็คือเกี่ยวกับบาดแผลตัดหรือโดนของมีคมนะครับ เป็นบาดแผลที่เกิดจากของมีคมนะแล้วก็ ปากแผลเนี่ยมันจะมีความแคบกว่า แต่ว่าจะมีรอยลึกกว่าแผลถลอกนะครับ เกิดจากของถูกเกิดจากการถูกของมีคมครับผมขออภัยครับ ถูกของมีคมนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดคัตเตอร์กรรไกรเศษแก้ว หรือกระดาษนะครับผมนะซึ่งทำให้เลือดออกมากกว่าบาดแผลถลอกทั่วไปนะครับ ทีนี้วิธีการปฐมพยาบาลครับ 1. ควรจะห้ามเลือดด้วยการใช้นิ้วมือหรือผ้าสะอาดกดทับจนกว่าเลือดจะหยุดไหลนะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากนะ ถ้ากรณีเลือดมันยังไหลไม่หยุดอีก ก็พยายามให้ ยกบริเวณที่เราเป็นบาดแผลนะครับ ยกสูงกว่าตำแหน่งของหัวใจนะครับ แต่ถ้าเกิดบริเวณขาก็คงจะต้องนอนแทนนะครับ 2. ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดเพื่อล้างสิ่งสกปรกให้หมดและใช้ผ้าเบาเช็ดจนแห้งก็เหมือนกับแผลถลอกเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่3ครับ เช็ดรอบๆแผลด้วยแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรคและทายาใส่บาดแผลนะครับ ก็เหมือนกับแผลถลอกทั่วไปและสุดท้ายครับ สิ่งสำคัญนี้ที่ไม่ควรพลาดก็คือปิดบาดแผลด้วยผ้าพันแผลหรือปลาสเตอร์ยานะครับผมเพื่อให้บาดแผลนั้นมันประสานติดกันได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ และ สิ่งสุดท้ายครับก็คืออาการเลือดกำเดาไหลครับ เลือดกำเดาไหลเนี่ย สามารถเกิดขึ้นได้หลักๆอยู่ 3 ขั้นตอน 3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ที่เกิดขึ้นได้นะก็คือสภาพอากาศที่เย็นจัดหรือร้อนจัด แล้วตัวบุคคลนั้นปรับตัวตามสภาพอากาศไม่ทันนะครับ 2. เกิดจากการกระแทกบริเวณจมูก หรือโดนใบหน้าของเรานะครับ ก็อาจจะทำให้เลือดกำเดาไหลได้ และ 3. ใช้นิ้วแคะ นะครับ นิ้วเข้าไปแคะที่รูจมูกจนเกิดบาดแผลและเลือดกำเดาไหลออกมาในที่สุดครับ ทีนี้วิธีการปฐมพยาบาลครับ 1. นั่งก้มหน้าลงเล็กน้อยนะครับผมเพื่อป้องกันการสำลักนะ 2. หลังจากก้มแล้วนะครับ ให้บีบจมูกเข้าหากันและหายใจทางปากชั่วคราว แต่ทีนี้นะครับ การบีบจมูกไม่จำเป็นจะต้องบีบนานนะครับ ผมบีบประมาณสัก 10 ถึง 20 วิแล้วก็ปล่อยนะครับ เพื่อเช็คหรือตรวจสอบก่อนว่าเลือดหยุดไหลหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่หยุดก็บีบต่อนะครับ และก็ข้อ3ครับผมก็คือให้วางถุงน้ำแข็งหรือผ้าเย็นๆบนสันจมูกหรือหน้าผากนะครับ เพื่อให้เลือดมันหยุดไหลได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ 4 อย่างที่ครูได้อธิบายไปนี้นะครับผมคือเป็นการบาดเจ็บที่ไม่รุนแรงและสามารถทำได้ด้วยตนเองด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันรุนแรงกว่านี้ ทางที่ดีที่สุดคือให้ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่นะครับ มาดูแลเราและก็พาไปหาหมอจะดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดครับ สำหรับชั่วโมงนี้ครูพิมพ์ก็จะมีการบ้านให้ทำนะก็คือให้นักเรียนเขียนวิธีการปฐมพยาบาลเกี่ยวกับบาดแผลถลอกใส่ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับ ชั่วโมงนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับเรื่องการบาดเจ็บนะฮะและการปฐมพยาบาลนะครับยังไงก็ อย่าลืมทำการบ้านส่งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูพีขอตัวลาไปก่อนครับแล้ว เจอกันครับผมสวัสดีครับ